ทักทายยามแลงครับพี่น้อง ท่ามกลางยุงหลายครับ ยามค่ำ หดน้ำก็แล้วครับ ฝนบ่ตก หดน้ำต้นหมอกต้นไม้ มานั่งพักผ่อนเดี๋ยวก่อนครับ จั่งเก็บสายน้ำ นี่ครับ บรรยากาศบ่ตก ครึ้มซื่อๆ ครับ เป็นแนวนี้มาหลายมื้อแล้วครับ ครับ ก็เฮ็ดคลิปยาว ต้องให้คลิปยาว มื้อละคลิปสองคลิปครับ เพราะว่าต้องส่งงานให้หัวหน้าใหญ่ มื้อละคลิปสองคลิปครับ คลิปยาว เพื่ออาศัยโฆษณาเขาครับ ก็แต่ก่อนนี่เว้าพูดถึงเรื่องทำคลิปเรียวครับ อายอยู่ครับ หมู่เขาก็ท้วงว่าเต้นเป็นผีบอกผีบ้า ก็ยอมรับว่าเป็นผีบ้าแหละครับ เต้นเพื่อสร้างตัวตนขึ้นมาครับ ถ้าผู้ใดบ่กล้าตุ้งกล้าเต้นก็ ผู้นั้นบ่แม่นครีเอเตอร์ครับ ต้องยอมแลกด้วยบ้า เพื่อแสดงตัวตนขึ้นมาครับ ก็ดีอยู่ครับ มีหมู่มีเพื่อนหลายอยู่ครับ เพราะว่าแก้เครียดได้ แต่ก่อนเล่น เบิ่งก็เบิ่ง ปัดๆ หายๆ ไปครับ ก่อนนี้เสียเน็ตเดือนละ 200 300 ครับ แค่ฟังเพลงครับ แต่ซุมื้อนี้ แต่ก่อนนี่เล่น แต่ก่อนเฮ็ดคลิปเรียวก็มีแต่คลิปเรียวครับ บ่ได้ลงสตรีมยาวครับ อยากอาย อยากอายเจ้าของ ซุมื้อเซาอายครับ เงินอย่างเดียวครับ สู้ไลฟ์สดก็บ่ได้ไลฟ์ครับ แต่ว่าบ่มีเวลา มันสิซื้อไมค์อยู่ครับ ไมค์ไลฟ์สด ก็เน้นทำคลิปวิดีโอ บ่ว่าตัดตรงตัดต่อ อันนี้บ่มีครับ ยิงยาวอย่างเดียวเลยครับ บ่มีต่อ บ่มีตัด ของแท้อย่างเดียว คือ <coughs> ทำเป็นออร์แกนิกเจ้าของครับ ต้นแบบของเจ้าของเลยครับ <coughs> แบบผมเคยเว้าไป แต่ก่อนนี่อาย อายอายเต้น ซุมื้อผู้ใดบ่เต้นบ่ดังหรอกครับ แต่ซุมื้อนี้ก็ตอบคอมเมนต์ก็ทันแหน่บ่ทันแหน่ครับ เพราะว่าต้องตอบคอมเมนต์ก่อน คันบ่ตอบ <coughs> ค่าบ่ตอบคอมเมนต์นี่ การเข้าบ่ถึงครับ พี่น้อง คือว่าบ่แม่นเล่นคลิปเรียว เล่นลงคลิปเรียว บ่ตอบคอมเมนต์เขา เขาบ่เปิดสร้างรายได้ให้เด้ครับ แต่ว่าอยากได้แต่เงิน ก็ตอบคอมเมนต์แหน่ สร้างลงคลิปแหน่ครับ ก็ของแท้ครับ ก็เอาจักมื้อละคลิป สองคลิปนะครับ คลิปยาว แต่ว่าคลิปเรียวก็ใส่อยู่ในฮั้วในสวนนี่ครับ กกไม้กกไร่ไป เลิกงานกลับห้องกลับห้อง เดินทางปลอดภัยเด้อครับ พี่น้องทุกคนครับ มื้อแลงได้หยังกับข้าวแลงครับ ทางบ้านเฮาครับ แดดร่มลมตกจั่งซี้ก็ ไปจักหน่อยก็กินข้าวครับ ซั่นดอกว่า <laughs> มันบ่ต้องห่วงนะครับ คนทำงานมันต้องมีการเสียเหงื่อเสียเหงื่อแหละครับ แต่ว่าแก้กันไป ผมคนเว้าบ่เก่งครับ ติดอ่างแต่ก่อน ก็มาขอบคุณทุกคนแหละครับ ที่ให้แรงอกแรงใจ ที่กล้วยก็ที่ผมปลูกเองแหละครับ สดๆ จากต้นเลยครับ กล้วยใบตอง มีแต่ของแท้ทั้งนั้นครับ บ่มีของปลอม บ่ได้ตัดต่อครับ ยิงยาวอย่างเดียว ก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติครับ ไคกว่าเสีย มาเล่นคลิปเรียวก็ไคกว่าเสียเวลา ถิ่มซื่อๆ ครับ มื้อละ ได้บ่ได้ก็ให้พี่น้องเห็นทุกคนครับ เพราะว่าพอได้ หาเพิ่นให้ปังๆ ขึ้นมา จากไอ้ 100 คลิป 200 คลิปมาเป็นทะลุล้านนี่ สิดังนำเขา นำเขาเจ้าอยู่ครับ ใส่ตัวตน ก็ขอบคุณไปทุกคนนะครับ พี่น้องที่คอยอุดหนุนกำลังแรงใจทุกคนครับ ครับ ผู้สนับสนุนโฆษณาครับ เข้าหลายอยู่ครับ ก็ไปทาง ฝากไปทางอุทัยนะครับ พี่ธเนศนะครับ พี่ธเนศ ชัยกุล ทางอุทัยครับ ก็พี่ผู้กองกิติพันธ์ครับ กิติพันธ์ คุณมณีครับ บ่าวสุรินทร์ ก็หลายคนอยู่ครับ มีแต่พวกหมู่พี่น้องเป็นตำรวจทหารหมดครับ ผมนี่เป็นคนสวนครับ แต่บ่เป็นหยังครับ สู้ๆ ไปนำกันครับ เราจะก้าวเดินไปด้วยกัน ขอบคุณนะครับ กินข้าวแลงแซ่บๆ ครับ